พี่บ่าวมาพี่มาพี่ อีกสองดอก
อ๋อละโงกแดง
แม่นครับงามๆเลยครับ โอ้ย
อยู่บ้านบ่าวบ่มีแน่นอน
บ่มีบ่เคย
มีแต่ละโงกเหลืองธรรมดาเนาะ
แม่นครับบ่เคยมีเลยครับเห็ดระโงกแดงงามๆเลยครับ โอ
แดงเจวายแล้วพี่น้อ้งนี่
ย แดงคักแดงแน่เนาะมาเนาะ
ปิดไม่มีดอกเดียวครับ
แม่นครับงามๆเลยครับ โอ้ย
นะครับ
เห็ดระโงกขาวสองคู่ครับ คู่เดียวครับ
คุณเด
แม่นบ่เห็ดระโงกแดงครับอุ้ยงามๆครับ
เดี๋ยว แดงใจวายเลย
ระโงกแดงครับ นะโอ้ยเห็ดเผิ้งฝ้ายกำลังออกใหม่ครับ
เห็ดเพิง เห็ดเพิงไข่
แม่นบ่
แม่นบ้านเฮาเอิ้นเห็ดเพิงไฟล่ะ
งามแฮงเนาะ โอ้ย
น้องเอ้ยตรงนี้
โอ้ย
โอ้ยอันนี้ยังนี่
อิหยังอ่ะ
ไข่มัน
เอาดอกใหญ่ก่อน
อันนี้จ้อแล้ว สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนครับวันนี้ก็พ้อกับสองบ่าวคือเก่าครับบ่าวต้นครับ
บ่าวพุ่มครับผม
วันนี้เราพามาเก็บเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง
แม่นครับ
แม่นครับมื้อนี้
ขึ้นภูลูกไม้เนาะ
แม่นครับผมมื้อนี้เรามาใหม่ๆเนาะบ่าวเนาะ
ครับขึ้นภูสองตาดครับผม
แม่นครับผม
ช่องเงียบ
สั้นสั้นกว่าเมื่อวานนี้พี่น้องย่างมาเมื่อยแห้ง
ๆครับ ไปลุ้นไปชมว่าสิได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับ
ผมครับ
นี่
เอาคือเก่าครับพี่น้อง
เอาก่อนครับเดี๋ยวสิบ่ได้เฮ็ดเนาะมาเนาะ
แม่นอันนี้เห็ดข้าวแป้งได้บ่าว
แม่นครับแซ่บคือกันเด้เบา
อุ้ยแซ่บ
แซ่บคือสิตาย
แม่น
เป็นหมู่เลยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย
ออกเป็นหมู่เลย
พี่บ่าวเอาดอกพี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาเป็นฝูง
อุ้ยเป็นฝูงเลยฉัน ไม่บอกคือเดี๋ยวเป็นฝูงเลยนะ
เป็นฝูงครึ่งว่า นี่ครับนะ ได้บ่ละบ่าวดอกนะ
โอ้ยได้
ดอกแข็งดีขนาดเนาะ
แม่นเห็ด ข้าวแป้งมันดอกแข็ง
ข้าวแป้ง คือจังเห็ดดินเห็ดแดงบ่บ่าวหรือว่าแซ่บ
คล้ายๆกับเห็ดดินแต่ว่าดอกมันจะแข็งกว่ากัน
แซ่บกว่ากันเนาะ
แม่นครับผม
ครับก็บ่ต่างกันปานใดครับ รสชาติก็คือธรรมดาล่ะครับ
แม่นครับผม นะครับ โอ้
พู้นครับย้ายไปพู้นเลยครับเนาะ พู้นข้างในข้างในครับ
แม่นผีข้างในผีท่านเบิดดิ
สองดอก
แม่นครับผม
ครับ เปิดคลิปมาประมาณแล้วครับผม
แม่นครับผม เห็นหยังก็เก็บไว้ก่อนครับ
ครับไปลุ้นเห็ดระโงกนำกันครับมื้อนี้ จักสิได้จักสิน้อยเนาะ
จักสิได้หน่อย
จักสิได้จักสิน้อย
จักสิได้จักสิบ่เนาะบ่เฮ็ดดอกนี้ก่อนบ่
เอ้า แม่นบ่กระตาออกไหมเด้อครับกระตาอัน
แม่นครับผม
เพิ่นซื้อมาเนาะบุณฑริกเนาะอันแบบเป็นแบบนี้ครับกระตาขึ้นภูเขา
แม่น เพราะว่าขึ้นภูมันหนักไหมเบา
แม่นครับ
คือกระตาทางบ้านเฮามันหนัก
เราต้องพายเอา ครับ
โอ้ดอกนี้ อย่างงามเลย
ครับ
นะครับ
ดอกแข็งดีนะมันโอ้ย
ลุ้นมือ
ส่งหมานละบานครับ
ไปครับผมไป
ไปตามไปลุ้นไปเชียร์กับสองบ่าวครับมื้อนี้
แม่นครับผม
สองบ่าวสิได้บ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สองบ่าวเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับไปกันเลยครับผม นี่ครับเห็ดเผิ้งเขาครับ
เพิ่งเขา
แม่นบ่ล่ะบ่าวแม่นตัวเนาะ
แม่น
ครับนะ
เห็ดเพิ่งเขาครับ
ครับผม
ที่นี่หน่อยเถอะเบา
ต่อจากเห็ดเผิ้งเขาครับ
แม่นครับผมโอ้ย
เห็ดระโงกเหลืองเนาะบ่าวเนาะ
โอ้ยดอกยังไง
ดอกใหญ่คักแท้
ครับบ่าว ก็ประมาณนี้เนาะเห็ดระโงกเหลืองบ่าว
ครับผม เห็ดขาวดินครับผมเสียงเซี่ยวๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
มานำกันหลายคนครับผม
แม่น ครับ
ดีครับ ดอกที่3ครับ เอาเบิดครับเห็ดหมูนี่ แกงแซ่บคือกันเนาะบ่าวเนาะ
เอาไปก่อนครับ
แม่นเอาไว้ก่อนครับ
งานบ่มีเห็ดครับผม
เห็นน้ำพุทั้งผากะมีเห็ดดินเอียงให้เก็บมีเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดนาแลครับเป็นเงาเป็นเงาเลยครับผม
ครับโอ้ยเนี่ยเก็บปลาไม่ได้หรอกบ้าง
เดี๋ยวจะเอาเบิดเนาะบ่าวเนาะ
<laughs> นี่ครับ
นี่ครับเป็นเงาเป็นเงาเลยครับ
โอ้
น่ะแม่นบ่ล่ะ
ยดอกน้อย
แม่นบ่ งามเนาะเห็ดนาแลบ่าว
แม่นครับผม
ครับสองดอกคู่กันครับ
เอา อีกครับอีก
นี่ครับอีกดอกนึงตุ้มๆครับ งามครับ
นี่
พี่เราเบาๆ
เบิดมา
โอ้ออกเป็นแพร่เนาะ
นั่นครับผม
จะใส่ระบบแพร่ใส่ละ
ครับผมนี่บ้าง
พี่บ้า นี่ออกใจด้วย
โอ้เป็นดอกน้อยๆไหม
แม่นครับนั่นพุ่นออกใจพุ่นเบ้าแม่นบ่
แม่นใช่แม่นแม่น
พุ่น แม่น นี่ครับ น่ะ เพิ่นหมานเห็ดละโงกครับสองบ่าวหมานเห็ดนาแลครับ
ผู้ใดมาเห็นแล้วโง่บ้าง
อันอีพอ
ครับผม
แม่นนี่สองดอกครับ เป็นหมูเป็นหมูเลยเนาะบ่าวเนาะ เคลียร์เบิ่งกันนะบ่าวใบไม้เพิ่งๆนั่นน่ะ
แม่นมันตรงนี้มันตรงนี้นะครับ
แม่มันตรงนี้นี่อีกดอกนึงครับครับ งามๆครับ
เดียวกันเนาะ
ครับต้องหาอีกได้บ่าวเคลียร์เบิ่งกันนะ
แม่นแม่นครับผม
บ่าวเจ้านั่งเฮ็ดหยังอยู่นั่น
โอ้ยนั่งเฝ้าเห็ดเบ้า
แม่นบ่เฮ็ดหยังล่ะ
เห็ดระโงกแดง
เห็ดระโงกแดงครับ
มีแดงใจวายเลย
ระโงกแดงครับ อีก
หักดอกกันเบ้า
แม่นบ่หักดอกน้ำเนาะ
แม่น
ครับเห็ดระโงกแดงครับอุ้ยงามๆครับ
จริง
เห็ดระโงกโด่งเนาะบ่าวเนาะคือเจ้าเอิ้นเนาะ
แม่นบ่เบ้า
แม่นครับ
แม่นโอ้ยเสียดายมีสองดอกก็
ครับ แม่นครับพูนนะครับเห็ดระโงกยาวมาพุ่นเลยครับ
ตั้งสำหรับเลยครับพี่ เอาไก่ก่อนโอ้ยไก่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 
อุ้ย ไก่ ก็เอ้ยกอไก่
เนาะมาพูดไปเรียนไหมได้ไหมก็เอ้ยกอไก่มาถึงพี่น้อง
กอไก่อยู่ในขวด
โอ้กอไก่อย่างนี้ได้ขวด
จากเดี๋ยว ที่ว่าจับเขาคอกมันอีกอ่ะ
แม่นบ่เบ้า
แม่นครับเราบอกตลกตะแลงไปครับ
ครับ
นี่ครับงามๆเลยครับ โอ้ย
ครับ
งู ขาวสองคู่ครับ คู่เดียวครับ
พูดเลย
แม่นบ่ งามนะบ่าวเนาะ เกิดน้ำต้นยังนี่
เกิดน้ำ บ่ ต้นมองกันต้นกอบ่
แม่นบ่ นี่ครับอีกดอกนึงครับ
ตาในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ มันต้องงัดทางงัดเนาะบ่าวเนาะ นี่ดอกนี้บ่ได้เปล่า เอาบ่ได้เอาได้ดอกเดียวครับ
โอ้ยบ้า
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ครับได้อยู่
พี่ นั่น
ดอกนี้บ่ได้บ้า
บ่ได้เนาะเอาไว้ไปเสือต่อไปครับ
ครับผม
ช่วงบานละบานครับผม
นี่บ่ได้บ้า
เกี่ยวเบิ่งกันนะว่าเพื่อไม่ใคร
เบิดแล้วครับ เบิดแล้วบ้า นี่ครับเดี๋ยวเข้ามานี่
ครับ
ก็ผู้ส่งมาแล้วเนาะ
ครับ
ไปครับผม
เห็ดผึ่งครับ
ครับ
เห็ดผึ่งเขาได้เปล่าเนี่ย
แม่นอยู่บ้าง
แม่เห็ดผึ่งเขาหน่อยครับพี่
มีผึ่งเขาหน่อยครับ
ดอกมันใหญ่ไปไหนเนาะครับเนาะ
ครับสองดอก
น่าเจียวเป็นหมูขาใหญ่ๆเนาะว่าเนาะ
แม่นเบา
ครับเห็ดผึ่งเขาครับผม
ครับ ครับ
ดอกงามเลยครับ งามขนาดเนาะ
งามอยู่เบา
ครับเห็ดเขาแป้งอีกสองดอกครับ
เห็ดเข้าไปอีกสองดอกครับผม
งามๆนะบ่าวเนาะ
แม่นอีกดอกนึงเบา
ดีครับอีกฟังดีครับ โอ้
เห็นบ่
ยดอกงามๆเนาะ น่ะ
ดอกน้อยมันตัวน้อย
เอาเบิดเนาะบ่าวเนาะ
เอาเบิดผู้แนวครับ
เอ้ยเห็ดผึ่งฝ่ายกำลังออกไหมครับ
นี่ครับเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งไข่
แม่นบ่
แม่นหมายเฮาเอิ้นเห็ดเผิ่งฝ่ายแล้วเบ้า
งามแห้งเนาะ แม่นครับ เห็ดระโงกขาวครับผม
นี่ครับผม
สองไข่มาบ้าวซ้อนกัน
แม่น
โอ
อุ้ย้
ย
ไข่เป็นไงเลยเบ้า
แม่นครับ นี่สองไข่ครับผม อุ้ยเบา เอาให้อันซื้อไข่ห่านมาวางไว้บ่
<laughs> แม่น
คือดอกใหญ่
เอาซะนะหนุ่มมันหน่วยใหญ่ไหมเนาะ
แม่นครับ
โอ้มันหน่วยใหญ่แต่มันไข่ไง
ส่งมาละบานครับผม
นี่ครับผมไปครับบ้าน
เห็ดเผิงข้ามหน่อยครับ
นี่ครับผมมันสิมีดอกเดียวหรอเบาเพราะว่ามันออกเป็นหมู่แล้วอุ้ยดอกงามตัวละ
แม่นครับกำลังออกใหม่ครับ แม่นเป็นตาแสบเนาะมาเนาะ
แม่นมันกินมั้งบ่
บ่ได้เลย ครับอีกดอกนึงครับ
นี่ครับ
ออกเป็นหมูเนาะมาเนาะ
อุ้ยดอกหน่อยไม่ป่าแล้ว
เอาเบิดเนาะ
เอาเบิดครับ
ดีครับ แต่ว่าดอกเป็นไงเป็นไหนเนาะมาเนาะ
แม่น เห็ดเผิ่งอิหยังก่อนเพิ่นว่าเมื่อกี้
เห็ดเผิงคำน้อย
แม่น
นี่คำ
มันก็สมชื่อแล้วเบ้า
แม่นครับ
เผิ่งคำหน่อย
คำบ่ใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
ครับเห็ดขาวดินสองดอกครับผม
เห็ดขาวดินสองดอกครับผม
บ่งามปานใดเนาะมาเนาะ
ใส่แข็งมาได้เบ้า
แม่นครับผม นี่งามครับ
แกงกินกระแสบกันเด้
แม่นครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ
แม่นครับผมอันนี้แม่นบ่เบ้านี่
แม่นครับ
มีอยู่บ่
บ่กล้าเอา เอาดอกบานดีกว่า
เอาแต่ดอกบานเนาะ
แม่นครับ
ละโงกแดง
คือจังเห็ดระโงกแดงนี่เบ้า
แดงได้เบ้านี่
แม่นครับ
นั่นครับผม
แซ่บคือกันนี่เนาะ
แม่น
ครับ เห็ดขาวดงครับอีกสามดอกได้มาเนาะครับ
ได้บ่ล่ะเบ้า
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
อุ้ยน่ะ แกงแซ่บเด้นะบ่าวเนาะ
ดอกนี้ได้บ่นี่เบ้า
น่ะเบิ่งกันน่ะบ่ได้ดอกบ่าวบ่ได้บ่ได้
ได้บ่ ได้บ่
ได้สองดอก
นี่สี่ดอกนึงบ่
แม่นบ่ สามดอกมันบ่
อันนี้เห็ดเผิ่งอัน
เอ๊ะเพิ่ง
เผิ่งเขา
ทะละงองบ่
บ่เผิ่งเขากันนะ
แม่นบ่
แม่นครับผม
เพิ่งเขาคนละแบบเนาะ
แม่นครับ
พี่บ่าวอีกสองดอก
ไหน
พี่
นี่บ่
แม่น นี่ครับ เห็ดเพิ่งเขาเนาะบ่าวแม่นบ่
อีกตั้งไต่ก็มี แม่น
ตั้งแต่ยักดอกบ่
ตั้งแต่ดอกหนึ่งบ่
แม่นบ่ ได้ล่ะ ได้บ่ล่ะบ่าวดอกนี่
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ดอกนี้ได้ดอกนั้นบ่ได้ซะเมา
โอ้ยดอกงามบ่ล่ะบ่าว
งาม
มีอีกบ่
บ่มีแล้วบ้าเบิดแล้ว
ครับครับ สามดอกครับ
ครับ ก็จะเคลียร์ไว้
แม่นครับ แต่ว่าดอกบ่งามปานใดเนาะบ่าวเนาะ
ดอกนี้ดอกงามเลยเบา
แม่นครับอุ้ย นี่ นี่ครับอีกดอกนึงครับ
ดอกนี้
งามเนาะบ่าวเนาะ
ดอกยางนะ
มีสามดอกครับมองนี่
เอากระมาอยู่ตัวละเบา
แม่นครับ นี่ครับตรงนี้อีกสองดอกครับ
อ๋อ นี่บ่าวผมเห็นบ่ดอกนี้
บัวมันระบาดเลยเนาะบ่าวเนาะ
นี่ ดอกนี้เขาโครงการคนละครึ่ง
แม่นครับ พอได้แกงแซ่บๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ครับ ครับอีกดอกนึงครับ
เกี่ยวมองยางไก่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับแต่งของใหม่ครับ
แม่นครับ
ไม่ได้เห็นดอกเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ครับนี่ครับ
ครับ
แม่นบ่ล่ะบ่าวเฮ็ดผึ้งดำ
แม่น
เฮ็ดผึ้ง
พี่ ดอกนึง
อิหยังก็
เฮ็ดผงเข่ามั้ง
เฮ็ดผึ้งเขาเลยเนาะ
แม่นครับ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับผม
ตรงนี้ นี่บ่เบา
ดำแห้งเนาะบ่าวเนาะ
แม่นมันแม่นยาก
เนี่ยมันยากแห้งครับ นะ นี่ครับเป็นมูเลยครับ
แม่นครับผม
โอ้ยสวยงามทั้งนั้นเลยครับผม นี่เป็นเงาเป็นเงาเลยครับได้บ่เนาะบ่าว
เบา แม่นพี่น้องเลย ได้
โอ้ย เอาไว้ก่อนนะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
นะ ดูครับอีกเงานึง ได้บ่ละบ่าวตัวนี้
ได้
โอ้ย
ปวดเนี่ย
เป็นเงาเลยครับบ่ได้เนาะ
บ่ได้แต่ว่าดอก ดอกนี้ได้บ่
ได้อยู่บ่
ดอกนี้ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
พูดทั้ง
ดีครับ ย่างมาดีครับ มามามา ได้บ่ล่ะ
ได้ดอกงามอยู่บ้าน
ครับ เบิดแล้วบ่
พี่ดอกนี้นะ
เห็ดสิบ่อลังการซ้ำเมื่อวานเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ครับแต่ว่าก็งามอยู่
แม่นไปครับบ้าน
เห็ดตกไข่พ่นครับอีกสองดอก
โอ้โหพี่น้องเอ้ยมาบุตรีกันเก็บเห็ด้ไข่ครับ
โอ ย ขาเป็นขาครับ
พี่นะ
โอ้ย โอ้ย
นี่นะครับ
เฮ้ยพี่น้องว่าอุ้ยสิตาย
หอมหอมเบา
หอมบ่
แม่น หอมคือ
คือหยัง
ก็ได้มาคือสิตาย ไปครับ
ครับ เห็นละโงกอีกดอกนึงครับ
เฮ้ยมูนี่สามดอกได้เบา
ใส่ล่ะ
พุ่นนี่ดีทั้งพุ่น
แม่นบ่
แม่นครับผม
นึกว่ามีดอกเดียวตัวละเบา
บ่
ไหน ไหน คือไม่เห็น
นี่โอ้โหมันมาพุ่นเป็นมาต่างกูดูพุ่น
แม่นบ่ ให้ตั้งก็รู้ <laughs> อยู่ใส่ล่ะ
ถึงจะยัง
คือมันก็ออกใหญ่แน่นี่เบา
เอาให้ถึงดอกนี้ก่อนบ้า
ให้พึ่งยังอ่ะ
เห็นแน่นี่ละ
ให้พึ่งหวานแน่นอนต้น
แม่น
แม่น
ครับ
แม่นครับ ดีครับอีกสองดอก
สองดอก
งามๆเลยครับผม
น่าจะเป็นหมูใหญ่ๆเนาะ
แม่นครับ ดอกงามขนาดนั้นมาเนาะ
งาม
ดีครับดอกที่สาม โอ้ย มาเลยขวัญเอ้ย ยางอ้อมป่าอ้อมภูเขา
แม่นครับผม
ขออยู่สามดอกครับ นี่ครับนะ
ครับ งามบ่พี่น้อง
งามครับ
เป็นพี่น้องบ่
เห็ดผึ่งไข่อีกดอกนึงครับ
ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
มันจังสิออกไหม
แม่นต้องรอรุ่นต่อไปนะบ้านเนาะ
แม่นครับผม
ครับเห็ดผึ่งแดงข้ามครับผม
แม่นอยู่บ่
แม่นตอละเบาน่ะ
แม่นอยู่บ่ นั่น
ดอกมันใหญ่เนาะ
มีดอกเดียวเนาะ
ซ่อมมือกันนะเบา
เดี๋ยวมาเอาซองหามันก่อน
<laughs> ซ่อมเลย
ผมมีดอกว่ามีดอกเดียว
ครับนี่ครับเห็ดระโงกแดงงามๆเลยครับ อุ
แดงเจวายแล้วพี่น้อง้นี่มึงนี่
ย แดงคักแดงแน่นะมาเนาะ
ปิดได้มีดอกเดียวครับ
แมนครับ
แดงยางงามโอ้ย
หัวดอก พี่บ่าวมาพี่มาพี่
เห็นยัง
อีกสองดอก
อ๋อแม่นุ่งแดง
แมนครับงามๆเลยครับ โอ้ย
อยู่บ้านบ่าวบ่มีแน่นอนนี่
บ่มีบ่เคย
มีแต่ละโงกเหลืองธรรมดาเนาะ
แมนครับบ่เคยมีเลยครับโอ้ยแดงเจียววายอยู่ครับ
ครับ มองหันก็ได้เห็นมาบ้าง
แมนครับมองก็ได้
ครับ โอ้งามบ่
ครับ งามแม่งเบา
สุดยอดครับ
ครับขายอีกสองดอกครับ ดอกตูมกับบานเนาะว่าเนาะ
เห็นครับผม
ครับ
มาพุ่มกับย่างไปหนีแล้วงั้น
แม่นบ่
แม่น
มันค่าเบิดเต็ม <laughs> ท้องฟ้า
อีกครับอีกนึง
นี่ครับ
โครงการคนละเครื่องนะครับดอกนี้
แม่นครับ
แต่ว่าดอกไงดอกแข็งไม่เบา
แม่นครับพอได้แกงอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ครับนะ พอได้ตื่มกันครับ
แม่นครับ
เห็ดนาแลครับอีกดอกนึงครับโอ้ดอกงามนะบ้านเนาะ
มันคือสีม่วงงามเถอะเบา
แม่นครับ
มีดอกเดียวเบา
แม่น นี่ครับระโงกเหลืองครับ
จูมเดียวครับ
แม่นครับมองว่าดอกสองดอกเนาะว่าเนาะ
หมูด้านขึ้นเบา
แม่นครับ
หมูมันด้านขึ้นนะครับ
พอได้ตื่มกันเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดแดงขาลายครับอีกดอกนึงครับงามๆโอ้ย
โอ้ยทองเนาะเบาเนาะ
แม่นครับ
คือมีดอกเดียวเนาะ
งามขนาดเนาะ
ผมครับ
เห็นหลายดอกก็ที่คือสิมีหลายดอกเนาะ
แม่น
โอ้ย
น้องเอ้ยนี่
บ่ย
โอ้ยอันนี้ยังนี่
ยังอ่ะ
ไข่มัน
เอาดอกใหญ่ก่อน
อันนี้จอแล้ว
สาเนี่ยก็จะว่าเด้อครับมันดอกใหญ่โพดโพ
โอ้ ยเดี๋ยว
ปวดอ่ะ
โอ้ยมันหนักดอกมัน
จีต่ำปนเนาะบ้าเนาะ
เอาลงได้ไหนเนาะมันเต็มกระตา
เอาลงนั่นน่ะ ละลงนั่นน่ะละ
มาเบ้า
มีสี่ดอกครับแต่เป็นตุ่มเนาะบ้านเนาะอุ้ย
โอ้ย โอ้ย
เอาได้เนาะ
เอาได้ครับ
ครับตอนนั้นเอาปล่อยไว้ซะ
เอาเขา <laughs> ของแซ่บนี่จักว่าเบา
เอาไปเบิดเลยเนาะ
ของหายากเลยนี่
แมนอยู่โอ้ย เต็มกระตาเลยบัดครับ นะ ปวด
พี่อีกดอกนึง
บ่อยากสิเอ่ยเลยครับ ปอกขาทิ่มไว้เนาะบ้านเนาะ
แม่นครับผมเดี๋ยวตัดขาก่อน
ครับ จานนี้ก็จะว่าสองบ่าวเด้อครับ นะครับผม
ติดครับ
นี่บ่าวได้อยู่บ่
ได้อยู่เบ้า
ได้อยู่เนาะ
ได้ครับได้
ไปต้มตำป่นอยู่สิแซ่บเนาะบ่าวเนาะบ่เคยกินจักเทื่อ
แม่นเอาไปปิ้ง
แม่นครับ
นะครับ หมูมีใครกันบอกเปล่า
ไข่มันอยู่ <laughs> ที่ใต้ดิน
อย่าหาว่านะ
เห็ดปวกดอกนึงครับ
ครับ
บ่เอาก็ใช้จังไหนเนาะบ่าวเนาะ
บ่ต้อง ใส่เสียมใส่มีดได้ครับ
แม่นครับ บ่เอาก็เสียดายเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม งามๆอุ้ยดอกเดียวเก็บได้หลายได้หลายได้เปล่า
แม่นครับ
แม่นครับ
เห็ดผึ่งเหลืองครับผมเห็ดผึ่งพระ
เห็ดผึ่งพระ <laughs> อ๋อมันดอกสีเหลืองโอ้ยงามต้น
แม่น งามเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
โอ้ สีสันสดใสงามตาครับผม นี่ครับแม่นะครับแว่นเพิ่นกะลงไปก่อนครับ สองบ่าวกะ <laughs> มาสรุปผลงานในเบื้องครับผม
นี่ครับ
มีเห็นอย่างในเบ้า
เห็ดระโงกครับเห็ดเพิง
ครับ
แล้วก็เห็ดเพิงแดงซี่เห็ดเพิงแดงขาลายเดี๋ยวดอกเดียวแล้วเนาะ
แมน มันทับอยู่ข้างใต้เนาะบ่กล้าเอาขึ้นมา
แมนครับ เห็ดระโงกก็หลายเติบอยู่ครับ
แมนครับโอ้
เห็ดหน้าแหลกก็ได้อยู่ว่างของมือนี่เนาะ
แมนครับกระตาไม่หมาเนาะมาเนาะ
นี่ครับ แมนครับผม
<laughs> ซื้อกระตาตอนซื้อกระตาว่างเลย
เบาพุ่มบอกว่าแม่หาซื้อกระต่ายในเสือใส่เห็ดขาวดินซะพี่น้องเกียบได้เห็ดขาวดิน
<laughs> โอ้ยอย่าหาเว้าเด้อครับ
แมนครับผม
อ้าว ส่งมาแล้วเนาะมาเนาะ
ส่งมาครับเอาละครับสำหรับผลงานเท่านี้ในประมาณนี้นะครับ
มื้อนี้ ครับ ครับ
ทำมาผู้สองตัดครับ
แม่นครับ
อู้ยางขึ้นเขาปุ่มเบาปุ่มแต่ยางไอ้ไทยพวกนี้
เดี๋ยวให้ <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง
แมนครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับมื้อนี้บ่าวต้นกับบ่าวพุ่มก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ปวดขาครับพี่น้อง
ครับผม
เอาครับไปพบกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ครับผมห่างหน่อยๆห่างนานๆเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็สวัสดีครับ
ครับ ครับผมก็สวัสดีครับผมจังพ้อกันคลิปหน้าเนาะมาเนาะ
ไปบ้าง แมนครับไปพักให้พี่น้องงานลงไปเนี่ย
ไป ไปเดี๋ยวสิพาลงครับ ผู้สั้นปานใดครับ โอ้ย
หมูที่เราเป็นเครื่องงานลงมา
แม่นครับ ครับ โอ้ยสั้นแฮงครับผม ไปครับพี่น้องกลับบ้านครับผม
ไปนะครับ
ครับ